สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องล้านรีวิวครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอน้ำหอม 10 ตัวนะครับ ที่ตั้งแต่ผมทำเพจทำช่องมานะครับ ก็จะมีคนถามคำถามเนี้ยถามบ่อยถามซ้ำถามแบบทุกๆวันเลยนะฮะคำถามนั้นก็คือว่าพี่น้ำหอมแนว fresh สดชื่นอะไรบ้างนะครับ ที่ขอทนทนหน่อยนะฮะ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่คุณอย่างเดียวนะครับที่ต้องการผมว่ามันเป็นเรื่องของคนทั่วโลกเลยนะครับ ที่อยากได้น้ำหอม fresh แต่ว่ามีความทน และผู้ปรุงน้ำหอมระดับโลกทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยเหรอครับเขารู้สิแต่ว่าน้ำหอมแนว fresh สดชื่นนะครับมันเป็นน้ำหอมที่มีสารปรุงแต่งส่วนผสมนะฮะที่มันจะต่างกับน้ำหอมแบบแนว dark แนวเข้มข้นนะฮะเพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบแนวโมเลกุลหนาแน่นนะครับมันก็จะมีความติดผิวติดทนนานกระจายตัวดีแต่ว่าน้ำหอมแนว fresh สดชื่นนะครับที่มันเป็นส่วนผสมที่แบบธรรมชาติบ้าง หรือว่าจะสังเคราะห์แต่ว่าได้ออกมาเป็นแนวใสแนว fresh แนว energy นะครับมันเป็นโมเลกุลเล็ก ซึ่งคุณสมบัติแบบนี้มันจะแบบไม่มีความติดทนนานเลยนะครับ ดังนั้นนะฮะอยากให้คุณทำใจหน่อยนะครับว่าโหถ้าคุณชอบแนวนี้นะครับยังไงคุณพกติดตัวพกน้ำหอมพกขวดแบ่งไปจะดีที่สุดนะครับคุณจะได้ความฟินกับกลิ่นมันด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับคุณจะต้องเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับว่าน้ำหอมแนว fresh แนวบางแบบเบอร์กามอตแนวส้มอะไรเงี้ยเปลี่ยนนิดนึงนะครับแล้วคุณจะน้ำหอมแบบเป็นกองที่แบบมีความทนอีกเยอะเลยนะครับคือน้ำหอมแบบแนวหวานแนวแบบมีความเข้มข้นของส่วนผสมนิดนึงนะครับแต่มันยังมีความ fresh มันมีความรู้สึกเฮ้ยใส่แล้วแบบโอ้โหโล่งจมูกนะครับใส่แล้วกล้าที่จะแบบไปนู่นไปนี่ไปที่อากาศร้อนๆนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ10 ตัวนี่แหละนะครับซึ่งเห็นผมแนะนำน้ำหอม niche มาเยอะนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำน้ำหอมแบบสายดีไซเนอร์ราคาดีๆเลยนะครับคือผมนะฮะเล่นน้ำหอมมาไม่ใช่ผมจะเล่นน้ำหอม niche เลย ผมก็จะผ่านน้ำหอมดีไซเนอร์มาประมาณนึงเลยแหละนะครับก็จะมีความมั่นใจนะฮะ ตัวแรกที่จะมาแนะนำกันนะครับคือ Dolce Gabbana Light Blue นะครับตัวนี้คือ Eau Intense Eau de Parfum นะครับอย่าหยิบผิดเป็น Eau de Toilette นะครับตัวที่ดังของบ้านนี้ก็คือ The One ตัวแนวยาสูบเข้มข้นใช่ไหมครับแต่บ้านนี้เขาทำแนว fresh สดชื่นได้ดีมากตัวนึงนะครับทั้งสายผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับตัวนี้นะครับคนใช้ไม่เยอะนะครับก็จะเป็นน้ำหอมที่ดู unique อยู่นะครับกลิ่นเป็นยังไงนะครับ แบบซ่านะครับเป็นโน้ตของแนว aquatic นะครับแนวแบบมี watery note มีความซ่าของเลมอนนะครับตัวนี้ใช้งานอย่างง่ายแล้วก็หลายโอกาสมากเลยนะครับตั้งแต่ใส่ไปออกกำลังกายนะใส่ไปเข้าชั้นเรียนใส่ไปทำงานคนเยอะๆใส่ไปเข้าห้องประชุมแล้วก็ใส่ออกเดทนะครับถือว่าครบจบตัวเดียวเหมือนกันนะและที่สำคัญมันทนดีมากๆเลยนะครับบนผิวผมนะครับแบบ10 ชั่วโมงนี่อยู่สบายมากเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นแนวแบบยูนิเซ็กนะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ด้วยกันแบบดีมากนะครับเหมาะสำหรับคู่รักนะครับที่แบบเฮ้ยอยากจะมีน้ำหอมแล้วแบบใช้ด้วยกันนะครับตัวนี้เหมาะและใช่เลยนะครับในวัยประมาณ 20 ต้นๆนะครับคุณสามารถใช้ตัวนี้ได้แบบอย่างดีเลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบโอ้ชอบกลิ่นดีนะครับแล้วก็ติดทนนานราคาไม่แพง1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในไซส์ 100 ml แบบนี้นะครับ Dolce Gabbana Light Blue ตัวที่2นะครับกลิ่นโน้ตเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับยังเป็นคงแนว aquatic อยู่นะครับตัวนี้คือน้ำหอมครูของผมเลยนะครับคือ Bvlgari ครับ Aqua Pour Homme Atlantique นะครับตัวนี้นะฮะเป็นน้ำหอมที่ดมครั้งแรกนะครับที่เคาน์เตอร์แบบว้าวมากๆนะครับคือนอกจากมันเป็นกลิ่นแนว aquatic ที่ผมมาชอบนะครับมันมีความแบบโน้ตนะฮะตอนนั้นเนี่ยมันคล้ายกับแนว Dior Sauvage แนวแบบ Dylan Blue ที่ผมมาชอบนะฮะ หอมแบบหล่อเท่ fresh ด้วยในตัวนะฮะตัวนี้ก็จะมีความหวานแบบของโน้ตกลิ่นแบบมามากขึ้นนะครับมีความแรงนะครับของกลิ่นแนว aquatic ที่แบบเข้มข้นขึ้นนะฮะมีความรู้สึกอยู่แบบเหมือนริมทะเลอยู่ที่โขดหินมีกลิ่นของ ambergris นะครับอัมพันปาวานอยู่พอสมควรเลยนะฮะมีความสังเคราะห์เล็กน้อยนะครับแต่ว่าดมไปเรื่อยๆแล้วก็แบบมันแบบดูสนุกสนานมันดูรี energy มันมีความสุขนะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับผู้ชายสักหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ในวัยแบบประมาณสัก25หน่อยคือมันดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใส่ไปออกกำลังกายมันจะดูแบบหวานไปนิดนึงนะครับและตัวนี้นะครับบอกเลยว่าใส่ไปออกเดทผมว่าดีเลยนะครับเพราะมีความหวานมีความแบบเย้ายวนและก็ใส่ไปแบบโอ้โหไนท์คลับใส่ไป dance ใส่ไปยั่วสาวนะครับตัวนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นตินทนนานมากนะครับ12ชั่วโมงบนผิวนี่สบายนะครับแนะนำดีมากๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แบบเป็นตัวที่คนใช้เยอะนะครับเป็นตัว rare item เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ไม่เคยบอกใครนะฮะ Bvlgari Aqua Pour Homme Atlantique ครับ และตัวที่ 3 ครับจากบ้านของ Paco Rabanne นะครับตัวนี้คือ Invictus Aqua นะครับตัวนี้3ปีที่แล้วแบบโหฮิตมากดังมากนะครับยูทูบเบอร์หลายคนนะฮะให้ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ต้นๆของแนว fresh สดชื่นที่แบบโอ้โห ยั่วยวนและติดทนนานแล้วก็แบบดีขึ้นหิ้งตัวนี้นะครับหายากนะครับเพราะว่ามัน discontinue ไปแล้วนะครับแต่ผมก็เห็นมันยังมีขายอยู่บ้างนะครับ ตัวนี้ฮะ โอ้โห คือไม่ได้ดมนานกลิ่นรู้สึกครั้งนี้รู้สึกประทับใจมาก มีความหวานมากขึ้นกว่าตัว2ตัวที่ผ่านมานะครับแล้วก็มันมีความแบบ fresh ที่ลดลงมาหน่อยนะครับความหวานตัวนี้มันทำให้รู้สึกมันดูเย้ายวนมากนะครับแต่ขณะเดียวกันโน้ตแบบนี้นะครับผมว่ามันก็มีความ fresh สดชื่นที่แบบพุ่งได้ดีมากเลยนะครับกลิ่นก็จะคล้ายกับเจ้าตัว Essenza นะครับ Gio Armani นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้โคตรทนเลยนะฮะบนผิวผมนะฮะที่เคยใส่อยู่ตอนอดีตนะครับก็14ชั่วโมงคือทั้งวันนะฮะใส่ตั้งแต่8โมงเช้ายัน 3-4 ทุ่มนะครับในการฉีดประมาณสัก 5-6 สเปรย์นะครับลองไปดูนะครับ Paco Rabanne ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับกลิ่นขวดมันก็จะแบบไม่เหมือนเดิมนะมันจะมีความใสๆแล้วก็สีมันจะเปลี่ยนไปไม่ได้แบบขาวขุ่นแบบนี้นะครับลองไปดูถ้าหาได้รีบเก็บเลยนะครับ ต่อมาครับจากบ้านที่ผมรักมากเลยครับ Armani Essenza Gio เนาะตัวนี้ก็ขอโทษที่เอาตัว Discon มาโชว์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณหาได้ก็อย่างที่บอกหามานะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องฉีดแล้วมาฉีดบ่อยมากก็เป็นแนว aquatic นะครับที่มีความหอมหวานเล้ารวน แล้วก็ blend ออกมาได้แบบโอ้โหแบบเรียกคำว่า perfect blend เลยนะครับ มีความ fresh สดชื่น มีความหวานหอมยั่วยวน แล้วก็กลิ่นเนี้ยกระแทกจมูกคนได้แบบดีมากนะครับ ใส่ทีไรมีคนทักตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหาไม่ได้นะครับเจ้าตัว Profumo ก็ถือว่าดีมากอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้มีความทนนะครับที่แบบซูเปอร์มากนะครับ ประมาณสัก 12 ชั่วโมงได้บนผิวผมนะครับ และยิ่งถ้าฉีดบนเสื้อนะครับ อยู่ได้ทั้งวันเลยนะฮะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใส่นะครับแต่ก็หลายโอกาสเหมือนนะครับ คือมันไม่ได้แบบหวานแล้วก็แน่นแล้วก็แบบตันจมูกเลยนะครับ มันจะมีความโปร่ง ความใส ความ fresh ความ energy ได้แบบ perfect มากนะครับ เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ใส่ไปทำงาน ใส่ไปพบลูกค้า ใส่ไปออกเดท ใส่ไปเที่ยวกลางคืนไปปาร์ตี้ แล้วก็บางทีใส่ไปออกกำลังกายก็ได้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบจบในตัวเดียว ถ้าเกิดคุณหาได้นะครับ ลองไปหาดูนะครับ จากบ้านของ Armani Gio Essenza และตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นคงสายสปอร์ตนะฮะ สายมีความเป็น aquatic อยู่นะครับ ตัวสุดท้ายเลยในกลุ่มก็คือ Versace Dylan Blue ตัวนี้นะครับออกคลิปบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่แบบประทับใจมากอีกตัวหนึ่งของบ้าน Versace นะครับ กลิ่นนะฮะ นึกถึงแนว blue เลยแนวแบบทั้งไอทะเลนะครับ ทั้งแบบท้องฟ้าสีฟ้าเหมือนเราแบบไปนั่งเรือยอชต์แล้วก็แบบสัมผัสลมแสงแดดอากาศนะครับ แล้วก็ผู้ชายที่แบบกำยำกล้ามใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็นกลิ่นแนวแบบมีความ fresh มีความ blue มีความสะอาด แล้วก็กลิ่นที่หอมหวานเย้ายวนที่ลงตัวมากและกลิ่นมันเตะเจจมูกมากนะครับใส่ไปหลายๆ ครั้งนะครับ ก็จะมีคนทักอยู่ตลอดนะครับ แต่กลิ่นที่เขาทักนะครับ คือมันลอยในอากาศดีแม้ว่าเราแบบไม่ได้ฉีดเยอะนะครับ ประมาณ 5 สเปรย์นะครับ ใส่ไปแล้วมันแบบไปทำให้คนเนี่ยทักได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ทักได้ดีไม่ต่างกับเจ้าตัว Pour Homme เลยนะฮะ ตัวนี้มีความทนที่แบบถือว่าดีใช้ได้นะครับ บนผิวผมประมาณสัก 9 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ใส่ได้หลายโอกาสนะครับ ใส่ตั้งแต่ไปทำงานนะครับ ใส่ไปออฟฟิศ กลิ่นโดยแบบนี้นะครับ ผมว่ามันไม่ได้แบบทำร้ายใครแน่นอน ใส่ไปออกเดทก็ดีนะครับ มันจะมีความหวาน มีความเย้าๆของกลิ่นแบบนี้ผมว่าผู้หญิงนะชอบแบบนี้ถามร้อยละร้อยเลย ตัวนี้กลิ่นเนี้ยผู้หญิงชอบมาก ใส่ไปปาร์ตี้ก็ยังได้นะครับ เข้ากับเหงื่อก็ยังดีอยู่ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เหมาะสำหรับนักศึกษาเลยนะครับ ปี 1 ปีอะไรก็ตามนะครับ จบแล้วไม่จบ หรือว่าจะใส่จนถึงวัยทำงานนะครับ หรือในวัย 30 ปลายแบบผมนะครับ ก็ยังรักตัวนี้อยู่เลยนะครับ ไปหายังไงก็เคยดมแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้ทนที่แนะนำนะครับ Versace Dylan Blue ต่อมาจะเป็นกลุ่มน้ำหอมแบบสายหล่อขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้หล่อหรูดูดีนะครับ จากบ้านของ Alexandria นะครับ ตัวนี้คือไซออนนะไซออนนะครับก็จะเป็นตั้งแบรนด์นี้ก่อนนะฮะเขาจะเป็นน้ำหอมที่ตั้งใจทำให้เหมือนนะฮะจากน้ำหอมดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมดีไซเนอร์หรือน้ำหอม niche brand นะครับ แต่เขาตั้งใจนะครับทำให้มันดีทำให้มันทนทำให้มันว้าวขึ้นนะ และราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ตัวนี้ 55 ml นะครับก็ราวๆนะครับประมาณพันปลายๆหรือ 2,000 นะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพกลิ่นนะและความทนนะฮะถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้ มันจะทำให้เหมือนกับน้ำหอม Bvlgari Tyga ตัวดังนะครับ ตัวนั้นจะมีความแบบหอมละมุนหรูหราแบบผู้ดีมาก แต่ตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก 20% นะครับ และที่สำคัญนะฮะผมพบว่าความทนนะครับ มันดีกว่าต้นฉบับอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เนื้อกลิ่นที่หล่อหรูดูแพงนะครับทำให้กลิ่นเนี้ยโหใส่ได้แบบหลายโอกาสนะครับ ใส่ดีที่สุดนะครับ ผมว่าใส่ไปออฟฟิศนี่แหละไปทำงานใส่ไปพบลูกค้าไปพบเจ้านาย ไปนั่งแบบอยู่ในชั้นเรียนนะครับ อะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปออกเดทจีบสาวได้นะครับ เป็นอีกตัวนึงที่แนะนำนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากแนะนำให้คนใช้เยอะนะครับ มันแบบมันซ้ำกลัวจะแบบจะไป โหล <laughs> Alexandria Scion ครับ ต่อมาครับจากบ้านของยูทูบเบอร์ชื่อดังเจอร์มี่นะฮะตัวนี้คือ Office for Men นะครับเป็นน้ำหอมตัวแรกของเขาเลยนะครับ ที่ออกมาประมาณสัก 3 ปีที่แล้วนะครับ ตัวเนี้ยกลิ่นมันจะออกไปทางแบบโหหล่อหล่อมากทะเล้นดูเจ้าชู้ดูอารมณ์ดีนะครับ แต่ว่ากลิ่นมันแบบมีความ fresh มีความหวานแบบระดับกำลังดีเลยนะครับ ผมว่าผู้ปรุงน้ำหอมตัวนี้แบบโอ้โหโคตรเซียนมากนะครับ คือทำน้ำหอมอะไรอะแบบดู fresh ดูสดชื่นดูหล่อดูว้าว แต่ไม่เลี่ยนไม่แน่นจมูกแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ความทนระดับสุดยอดเลยนะครับ บนผิวผมนะ 12 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ ฉีดเช้ายันเย็นยันไปต่อกลางคืนนะครับ เติมอีกหน่อยนะครับ กลิ่นแบบโอ้โหแบบว้าวทั้งวันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เรียกคำชมได้ดีเสมอมานะครับ โดยเฉพาะใส่ไปตอนอากาศเย็นๆไปเย็นแบบไปกินปาร์ตี้ไปกินค็อกเทลนะโหผู้หญิงทักอยู่หลายทีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Office for Men ราคานะครับ ก็ถ้า 100 ml นะครับ หาดีๆอาจจะเจอประมาณสัก 4,000 ได้นะครับ และสายหล่อตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะแต่ก็ต้องพูดนะครับ Allure Homme Sport Extreme ครับจากบ้านของ Chanel นะครับ ตัวนี้นะฮะความทนระดับแบบสุดยอดตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห ประมาณสัก 10-12 ชั่วโมงเนี่ยสบายมากนะครับ ตัวนี้หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย มัน fresh จริงหรือเปล่านะครับ จริงก็บอกนะครับว่าเจ้าตัว Allure ตัว EDT นะครับ ตัวนี้มันมีความ fresh สดชื่นที่แบบโอ้โหเบาบางสะอาดดูแบบโอ้น่าใช้ในอากาศร้อนมากกว่านะครับ แต่ความทนนะครับมันก็ต้องทำใจนะครับถ้าคุณอยากได้ทนนะอยากได้ความ fresh แล้วก็มีความหล่อนะครับตัวนี้ผมว่าก็มีความได้เปรียบอยู่ประมาณนึงเลยนะครับตัวนี้อยู่ได้ประมาณสัก7ชั่วโมงแต่ตัวนี้ระดับ10ชั่วโมงนะครับเพราะว่ากลิ่นนะฮะอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณได้เติมความหนาความหวานความหนาแน่นนะครับความเข้มข้นของเนื้อกลิ่นนะครับยังไงก็ตามคุณจะได้ความทนขึ้นมาเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับก็โน้ตกลิ่นนะฮะนิดนึงแล้วกันก็จะเป็นกลิ่นของ tonka bean เด่นเลยนะครับจะมาแบบนัวๆแนว aromatic นะครับแนวแบบหล่อยั่วยวนนะครับแล้วก็ยังมีความ fresh สดชื่นของแนวกลิ่นของแบบส้มๆมิ้นท์นะครับมีวานิลามาบางๆนะครับโดยรวมก็พอยังถือว่าเป็นน้ำหอม fresh ตัวหนึ่งนะครับที่เนื้อกลิ่นนะครับแบบขั้นเทพมากนะฮะตัวนี้ไม่ได้ขายดีเฉพาะบ้านเรานะครับคือระดับโลกจริงๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ดีนะครับผมว่าแบบยามเย็นๆนะครับใส่ในอากาศแบบร้อนๆได้บ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ไปเที่ยวต่อกลางคืนนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่หล่อหรูดูแพงนะครับในราคาที่แบบพอจับต้องได้นะครับก็ 100 ml ประมาณสัก 4,000 กว่าบาทได้นะครับสำหรับบ้านเราลองไปดูนะครับถ้าชอบก็จัดไปเหอะนะครับไม่ต้องไปกลัวไปซ้ำกับใครนะฮะ สายหล่อและ fresh ตัวต่อมาครับจากบ้าน Yves Saint Laurent นะครับตัวนี้คือ YEDT นะครับ Eau de Toilette นะฮะไม่ใช่ Eau de Parfum นะฮะเพราะว่าที่ไม่ได้หยิบ Eau de Parfum ทั้งที่มันทนที่สุดในลายเลยนี้เลยนะครับเพราะว่ากลิ่นมันจะข้นไปหน่อยนะครับผมว่ามันไม่ได้ออกไปทาง fresh นะครับแต่ตัวนี้นะครับ fresh ของจริงเลยนะครับและยังมีความหวานมีโน้ตกลิ่นเดียวกันเลยนะฮะ แต่ความทนนะครับยังไงผมก็ว่ามันดีใช้ได้เยี่ยมยอดอยู่เลยนะฮะประมาณนะครับบนผิวผมประมาณสัก9ชั่วโมงนะครับได้อยู่ตั้งแต่เช้านะครับยันกลับบ้านก็ยังได้กลิ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็เป็น best compliment อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับคำชมเสมอมานะครับมีความแบบเลมอนมีความ fruity มีความเป็นแอปเปิลหน่อยนะครับมีความแบบซ่าๆแล้วก็ติดความเย็นนิดหน่อยนะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ไม่มีใครที่แบบจะยี้ตัวนี้ได้ลงเลยนะครับและมันก็เป็นตัวแข่งนะที่สมน้ำสมเนื้อกับเจ้าตัว Dior Sauvage ได้ดีนะครับคุณไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับไปในออฟฟิศแล้วแบบเฮ้ยกลิ่นแนว Sauvage มันจะคลุ้งออฟฟิศแต่ตัวนี้นะครับมันก็แบบแทรกแซงความหอมความเย้ายวนแล้วก็ความ fresh ได้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ Yves Saint Laurent Y ครับสุดยอด และตัวนี้ครับเป็น Hidden Gem ของผมนะฮะ เคยบอกมาบางคลิปแล้วนะครับตัวนั้นคือ Terre d'Hermès ครับตัวนี้คือ Eau Intense Vetiver นะครับเป็นตัวที่ออกมาล่าสุดของบ้านนี้เลยนะครับตัวนี้มันมีทีเด็ดก็คือกลิ่นนะมันนอกจากจะมีความส้มมีความหรูหราของตัว original นะฮะตัวนี้มันยังมีกลิ่นของความเปรี้ยวฉ่ำซ่านะครับของโน้ตเลมอนโน้ตของหญ้าแฝกนะครับทำให้กลิ่นนี้นะครับอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าโห เนื้อกลิ่นนี่แบบขั้นเทพเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับ มันทนมากมากมากเลยนะครับ บนผิวผมนะฮะ 12 ชั่วโมงนี่คือแบบเรื่องธรรมดาเลยนะครับ 2 วันก่อนนะครับ ก็ได้มีโอกาสใช้นะครับ ก็ฉีดนะครับ 4 สเปรย์เท่านั้นนะครับ กลับบ้านทุ่มหนึ่งนะฮะ ยังได้กลิ่นบนผิวยังดีอยู่เลยนะครับ มีความเป็นกลิ่นส้มที่มีแบบใน original นะครับ ได้ดีได้ครบถ้วนอยู่นะครับ ใส่ได้หลายโอกาสนะครับ ผมชอบใส่ในวันที่แบบเข้าประชุมนะ เพราะว่ากลิ่นมันมีความ refresh re-energy นะครับ สร้างความสดชื่น ความกระปรี้กระเปร่า ความหายง่วงนะครับ ได้ดีมากตัวหนึ่งนะครับ และหลังๆนะครับ ผมว่าราคามันหล่นลงมาเยอะมากนะครับ เพิ่งเจอราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทสำหรับ 100 ml นะครับ เนื้อกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ อย่างกับของเป็นหมื่นเลยนะฮะ ลองไปดูครับ Intense Vetiver ครับ จากบ้าน Hermes และตัวต่อมาครับ ตัวนี้ผมยอมให้มันอยู่ในกลุ่มของดีไซเนอร์นะครับ เพราะว่าแม้ว่าตัวอื่นมันจะราคาแพงนะครับ แต่ตัวนี้ราคาแบบย่อมเยามากนะครับ จากบ้านของ Tom Ford Grey Vetiver นะครับ ตัวนี้คือ Eau de Parfum นะครับ ขวดมันจะเป็นแบบขุ่นๆหน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ เป็นหญ้าแฝกที่อาจจะแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ไม่ได้แบบดูเด็กๆนะ แต่แบบพบว่าเฮ้ยความ fresh ความใส แต่มันยังมีความทนอยู่จริงนะครับ ตัวนี้คือตัวแบบนั้นเลยนะครับ มันหายากมากนะครับ ที่แบบ fresh แล้วยังมีความทน มีความใส มีความเบาจมูกนะครับ ใส่ได้โอกาสเหมือนกันนะฮะ ก็ใส่ไปแบบเข้าชั้นเรียนนะครับ ใส่ไปแบบตั้งที่คนเยอะๆ ใส่ไปเข้าห้องประชุมนะฮะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับใส่แบบช่วงเย็นๆ ไปจีบสาวหรือไป dance เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีความหวานเลยมากนะครับ เพราะว่ามันเด่นในเรื่องของการสร้างความ fresh re-energy นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยแล้วก็แนะนำนะครับสำหรับหลายๆคนที่อายุประมาณสัก 30 กว่าๆแล้วอยากได้น้ำหอมที่มีคลาสดูมีภูมิหน่อยนะครับ แล้วขณะเดียวกันยังสร้างความแบบ fresh และความทนนะ ราคานะครับถ้าไปเล่นแบบข้างนอกนะฮะก็จะมีราคา 3,000 กว่า หรือประมาณ 3,000 ปลาย ให้เห็นในไซส์ 100 ml นะครับ Tom Ford นี่น้ำหอมนอกจากแนวแบบเข้มข้นดูแบบเซ็กซี่เป็นทางการได้ดีแล้วนะครับ น้ำหอมแนว fresh หลายตัวเขาก็ทำได้ดีมากตัวนะครับ และนี่ก็คือตัวท็อปของแนวฝั่งของแนว fresh ของเขานะครับ Grey Vetiver จาก Tom Ford และมาตัวโปรดผมนะฮะ ตัวนี้คือ Jo Malone English Oak and Hazelnut นะฮะ ตัวนี้บอกมาหลายทีแล้วนะครับว่าเป็นน้ำหอมที่แนว fresh สดชื่น แนวกลิ่นธรรมชาติดี แต่เป็นตัวที่ทนนานมากตัวหนึ่งของ Tom Ford นะครับ Tom Ford ปกติก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ทนนะฮะ แต่กลิ่นมันดีจริงๆนะครับ และตัวนี้เป็นกลิ่นที่ดีมากๆ ทนมากๆ หอมมากๆ และ หลงรักมากๆนะครับในราคานะครับก็ประมาณสัก 4,000 กว่าบาทหลังๆ Tom Ford เริ่มปรับราคาแล้วนะครับ ตัวนี้บรรยายมาเยอะนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ confirm เลยนะครับว่าทนและเหมาะสำหรับหลายโอกาสในออฟฟิศนะครับ ใส่ไปตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ ใส่แล้วแบบยิ้มทั้งวันนะครับ อารมณ์ดี English Oak and Hazelnut อ่ะใกล้จบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าครบ 10 หรือยังนะฮะ ตัวนี้ครับ Dior Sauvage Very Cool Spray นะฮะ จริงๆก็อยากหยิบเจ้าตัว Eau de Toilette มานะครับ แต่ว่าตัวนั้นผมว่ามันไม่ได้ fresh มากเท่าไหร่นะครับ มันจะแบบออกแนวเข้มข้นด้วยซ้ำไปเกินจากคำว่า fresh นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับกลิ่น fresh นะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะฮะ fresh สดชื่น มีความเป็น creamy และมีความหล่อนะครับ คุณสมบัติเดียวกับเจ้าตัว Eau de Toilette ทุกประการเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความบางๆ เบาๆ มีความเป็นวัยรุ่นกว่านะครับ ตัวนี้ในวัยสัก 25 ผมว่าแบบใส่กำลังดีเลยนะครับ และที่สำคัญ ฉีดตัวนี้นะครับ ในวันที่แบบอยากสร้างความรู้สึกให้ความหล่อความเท่ความแบบออกไปลุยๆนะครับกางเกงยีนใส่เสื้อยืดคอกลมนะครับ ตัวนี้คือลุคนั้นเลยนะครับ ใส่ไปออกแดดนะครับ แบบอากาศร้อนๆนะครับ ก็ทำให้กลิ่นแบบดูดีขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ แล้วก็ใส่เนี้ยลากยาวนะครับ ตั้งแต่เช้าใส่ไปทำงาน ใส่ไปเที่ยว ใส่ไป dance party ต่อนะครับ โอ้โห ตัวนี้แบบตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ 12 ชั่วโมงบนผิวผมนะครับ อยู่ได้สบายมากๆนะครับ ได้ทั้งความแบบ fresh สดชื่น ความหล่อ ความหรู ราคาดี ความทนนะครับมันจะมีกี่ตัวที่ทำได้นะครับ ตัวนี้หาดีๆ ราคา 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ในไซส์แบบ 100 ml นะครับ แล้วก็แบบพกพาง่ายนะครับ เป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองมัน perfect ดีมากนะครับ Dior Sauvage Very Cool Spray และมาถึงตัวสุดท้ายครับ ตัวเนี้ย ผมชอบมากนะครับ เป็นตัวทีเด็ดที่ผมใช้มาตั้งแต่สมัยแบบ 20 กว่าปีที่แล้วสมัยเรียนเลยนะฮะเป็นตัวที่หลายคนมองข้ามมันนะฮะ ทั้งที่แบบมันดีจริงๆนะฮะ ราคาดี fresh สดชื่น ใส สะอาด แต่ โคตรทนเลยนะฮะ ตัวนั้นคือ Issey Miyake Pour Homme นะฮะ ตัวนี้นะครับออกมาตั้งแต่ปี 2000 ได้นะครับ หลายๆคนที่ <laughs> อย่างวัยผมนะ สมัยเรียนนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ฮิตมากนะครับ ตอนนั้นนะครับ กลิ่นมันจะเปลี่ยนไปจากนี้พอสมควรนะ ตอนนั้นน่ะ กลิ่นมันจะมีความเป็นยูสุ มีความแบบธรรมชาตินะครับ มีความแบบรู้สึกมันเบา มันสบาย แต่ว่ามันมีความทนนะ แต่ว่าปีหลังๆนะครับ ก็มีปรับสูตรอะไรบ้างนะครับ กลิ่นของยูสุมีหายไปบ้างนะครับ มีความสังเคราะห์เกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ความ fresh ความสดชื่นนะครับ ผมว่ามันได้ feel แบบย้อนวัยในอดีตแบบได้ดีมากเลยนะครับ มาลองกันนะฮะ ตัวนี้ครับก็ในราคา 2,000 หรือบางทีพันไปปลาย 1,500 ก็มีนะครับ 100 ml fresh สดชื่น แล้วก็แบบมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราแบบย้อนวัยเนาะได้กลิ่นอย่างเงี้ยทีไรนะครับจะนึกถึงเพื่อนสมัยแบบมัธยมนะครับใส่สมัยเรียนนะตัวนี้เป็นตัวที่เมื่อก่อนก็ใส่แบบติดต่อกันนะครับแล้วก็ประทับใจจนถึงทุกวันนี้นะครับความประทับใจอะไรต่างๆนะครับยังไม่เคยมีลดลงนะครับแล้วก็ยังมีมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะน้ำหอมปัจจุบันนะครับถ้าทำ fresh นะครับมันก็จะไม่ค่อยทนแต่ตัวเนี้ยทนดีเสมอต้นเสมอมาเลยนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่แตกลายออกมาก็คือตัว Fresh นะครับตัวนี้ขวดจะใสๆกว่านะครับมันจะมีความหวานๆนะครับและก็จะมีกลิ่นของแบบพิมเสนนะครับมาเด่นมากขึ้นกว่าส้มยูสุนะครับแล้วก็ยังมีความทนนะครับที่แบบทนมากกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ12 ชั่วโมงนะครับตัวนี้เอาไปเลยนะแล้วก็มีความแบบเซ็กซี่มีความเย้ายวนนะครับแต่ว่าความถ้าเกิดต้องการความ refresh re energy นะครับตัวนี้ผมว่าทำได้ดีกว่านะครับในการใช้งานนะครับก็แบบหลากหลายนะครับใส่ไปออกกำลังกายใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนนะครับตัวนี้ผมว่ามันไม่ได้กลิ่นดูอายุเยอะเลยนะครับถ้าน้องๆในวัยประมาณสัก10ปลายๆ20นะครับผมว่ากลิ่นแบบนี้ก็ยังดูสมวัยอยู่นะครับแล้วก็เหมาะสมมากๆในการแบบใส่ไปเรียนนะครับใส่ไปนั่งยาวๆใส่ไปนั่งที่แบบคนเยอะๆใส่แบบต้องการสมองในการแบบตั้งใจฟังนะครับไม่อยากให้กลิ่นไปรบกวนเพื่อนนะครับหรือว่าได้อยากให้กลิ่นนะที่มันมีความแบบสร้างความรู้สึกในเชิงบวกของคนที่อยู่ข้างๆนะครับให้รู้สึกมันมีความ fresh มันมีความรู้สึกมันมีความเบิกบานในการแบบตั้งใจเรียนนะครับตัวเนี้ยนะครับถ้าน้องๆนักศึกษาแบบมาขอคำแนะนำผมเมื่อไหร่นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดต้องการความหวานนะครับก็แนะนำตัว Fresh นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลสำหรับน้ำหอม Fresh Designer ของผมเลยนะครับมิเซ่มิยาเกะปูออม โอเค และนั่นก็คือน้ำหอม fresh สดชื่นนะครับ สัก 10 หรือ 10 กว่าตัวนี่แหละนะครับ ที่แบบผมภูมิใจนำเสนอมานะครับ ว่านอกจากและความ fresh ความสดชื่น ความ re energy นะครับ ไม่ทำร้ายใครนะครับ แล้วก็หลายๆตัวยังได้กลิ่นหล่อนะครับ กลิ่น smart กลิ่นที่แบบไม่ทำร้ายใคร และที่สำคัญนะครับ มันตรงโจทย์ของคนที่อยากได้น้ำหอมแบบแนวนี้คือความทนนะครับ ทุกตัวที่พูดมานะครับ บนผิวผมคนเดียวนะ อยู่ได้ประมาณแบบ 8 9 10 หรือ 12 ชั่วโมงบวกเนี่ยได้สบายเลยนะครับ แต่กระนั้นก็ตามนะครับ น้ำหอมมันขึ้นอยู่กับผิวคนด้วยนะครับ ถ้าบางคนอาจจะแบบมี feedback ว่าใช้แล้วไม่เห็นจะทนผมเลย ไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะครับ ผมไม่ได้โม้ด้วยนะครับ หลายคนก็จะทนกว่าผมก็มีนะครับ เพราะว่าเกิดผิวของเขานะครับมีความแบบมันๆไม่ได้แบบแห้งนะครับ ก็ยิ่งส่งเสริมให้น้ำหอมเนี่ยทนขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ทนคุณไม่ต้องเสียใจนะครับ มันก็มีเทคนิคนะครับที่ทำให้คุณได้ใช้นานขึ้นนะครับ ก็พกน้ำหอมไปนะครับ อย่างผมจะใส่กระเป๋าก็ฉีดระหว่างวันนะครับ ผมไม่ได้พกขวดแบ่งด้วยนะครับ ผมรู้สึกมันพกได้อะแล้วมันมีความฟินแล้วก็ไปแอบไปฉีดในห้องทำงาน หรือว่าไปฉีดที่แบบไม่ได้มีคนเห็นก็โอเคนะ หรือว่าพกขวดใส่กระเป๋าไปเล็ก ๆนะครับ ก็แบบ มันได้ความฟินทั้งวันนะครับ หรือจะฉีดบนเสื้อผ้านะครับ ถ้าเกิดว่าสีน้ำหอมของคุณอาจจะเป็นสีเข้มนะครับ ก็หลบเลี่ยงการฉีดที่สัมผัสด้านนอกนะ ไปฉีดด้านในในกระเป๋านะครับ หรือว่าเปิดเสื้อออกมาฉีดด้านในก็ได้นะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เกิดคำถามน้อยลงนะครับ ว่าน้ำหอม fresh สดชื่นตัวไหนบ้างนะครับ ที่มีความทนนะครับ ก็อยากให้คุณเผื่อใจทำใจไว้ดีกว่านะครับ ว่าน้ำหอม fresh มันไม่ได้เด่นเรื่องนี้ ถ้าอยากจะได้ความเด่นในเรื่องความทน คุณก็ขยับไปเล่นน้ำหอมที่มีความหวาน มีความ dark มีความยั่วยวนเย้ายวนมากขึ้นจะดีกว่านะครับ น้ำหอมเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับเป็นแต่ความคาดหวังของคุณอาจจะแบบเกินไปนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ